สวัสดีค่ะ วันนี้พรนิภาประกันโดนใจ จะมาชวนทุกคนคุยเรื่องที่คนมีรถหลายคนสงสัย โดยเฉพาะช่วงที่รถไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือจอดไว้นานๆ นั่นคือ รถไม่ได้ใช้ควรพักกรมธรรม์ได้ไหม คำตอบคือทำได้ค่ะ แต่มีเงื่อนไขและรายละเอียดที่ควรรู้ก่อนจะพักนะคะ เพราะหลายคนเข้าใจว่าแค่ไม่ขับรถประกันก็ไม่ต้องจ่าย ซึ่งไม่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ ในกรณีที่รถของเราจอดไว้นานจริง ๆ เช่น เดินทางไปต่างจังหวัดยาว รถอยู่ในที่จอดปลอดภัย หรือจอดรอซ่อมหลายเดือน เราสามารถขอพักกรมธรรม์หรือระงับความคุ้มครองชั่วคราวได้กับบริษัทประกันค่ะ การพักกรมธรรม์หมายถึงการหยุดการคุ้มครองในช่วงเวลาหนึ่ง โดยเบี้ยที่จ่ายไว้จะถูกเก็บไว้เป็นเครดิต เมื่อถึงเวลาที่เราต้องการกลับมาใช้งานรถอีกครั้ง ก็สามารถขอเปิดกรมธรรม์ต่อได้ โดยบริษัทจะคำนวณวันคุ้มครองใหม่จากเบี้ยเดิมที่เหลืออยู่ แต่ต้องเข้าใจว่าระหว่างที่พักกรมธรรม์รถจะไม่มีความคุ้มครองใด ๆ ทั้งสิ้น หากเกิดเหตุรถหาย ไฟไหม้ หรืออุบัติเหตุใด ๆ ในช่วงนั้น บริษัทประกันจะไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะพักกรมธรรม์ควรแน่ใจว่ารถจอดในที่ปลอดภัยจริง ๆ เช่น จอดในบ้าน มีหลังคา มีกล้องวงจรปิด และควรถอดแบตเตอรี่หรือคลุมรถให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น อีกเรื่องที่สำคัญคือ ไม่ใช่ทุกบริษัทประกันที่อนุญาตให้พักกรมธรรม์ได้ บางบริษัทอาจมีเงื่อนไขเฉพาะ เช่น ต้องพักเกิน สาม เดือนขึ้นไป หรืออาจคิดค่าธรรมเนียมเล็กน้อยตอนเปิดกรมธรรม์กลับมาใช้งาน ดังนั้นควรสอบถามกับบริษัทประกันก่อนทุกครั้งค่ะ พูดให้ง่ายคือ การพักกรมธรรม์เหมาะกับกรณีรถจอดนานหลายเดือน แต่ถ้ารถแค่ไม่ค่อยได้ขับ ยังมีโอกาสเคลื่อนย้าย หรือมีคนในบ้านใช้บ้าง แนะนำให้ต่อประกันไว้ดีกว่าค่ะ เพราะค่าเบี้ยที่ประหยัดได้อาจไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่ต้องรับเอง และถ้าใครไม่แน่ใจว่ารถของตัวเองเหมาะจะพักหรือไม่ หรืออยากให้เราช่วยประเมินแผนให้เหมาะกับสถานการณ์ สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ อภิชาติและพรนิภาประกันโดนใจ เราช่วยตรวจสอบกรมธรรม์ให้ฟรี และแนะนำวิธีดูแลรถในช่วงที่ไม่ได้ใช้ เบอร์โทรของพรนิภาคือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม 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 แปด ศูนย์ และเบอร์โทรของอภิชาติคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด อย่าลืมนะคะ รถไม่ได้ใช้ก็ยังควรมีแผนดูแลที่เหมาะสม เพราะความอุ่นใจไม่ควรหยุดแม้รถจะจอดนิ่งค่ะ อภิชาติและพรนิภาประกันโดนใจ ดูแลให้ครบทุกช่วงเวลาไม่ว่ารถจะขับหรือจอดค่ะ